สุดยอดสวยงามมากขอเสียงปรบมือนะคะ ให้กับนักเรียนจากเรณูนครวิทยานุกูลในชุดสาวสวยเรณูนะคะ ต้องนำเรียนท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะ เรณูแปลว่าดอกไม้ด้วย ก็อยากจะให้ท่านแขกผู้มีเกียรติช่วยกันตัดสินนะคะว่าชนเผ่าไหนจะสวยกว่ากันนะคะ คิดว่าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงชุดนะคะฟ้อนรำผู้ไทยสามเผ่าจากเรณูนครวิทยานุกูลค่ะ เผ่าแรกมาจากซิเลอร์เนาะนี่นะ มาจากไหนคะลูก โอ้ โอ้ผู้ไทยกาฬสินธุ์เนาะนี่เนาะสวยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า ชนเผ่านะคะ ไปซิเลอร์กินข้าวกับเพลอนะคะนี่ก็เป็นภาษาผู้ไทย ตอนนี้นะคะ ก็จะให้ท่านชมการแสดงแล้วก็ได้ชมเรือไฟเลยนะคะบริเวณด้านข้าง ขออนุญาตเรียนเชิญท่านอาจารย์ธนพลนะคะ แล้วก็ท่านอาจารย์เกรียงไกรนะคะ ไม่ทราบว่าท่านอยู่ที่ไหน เดี๋ยวหลังจากจบชุดการแสดงชุดนี้หรือว่าจะบรรยายเลยคะ เรียนเชิญท่านบรรยายไปด้วยเลยก็ได้นะคะ แล้วก็เราก็ชมการแสดงของเรือไฟได้เลยนะคะ
ขอถ่ายด้วยคนนะคะ
ครับผมครับขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับ ครับซึ่งใน ครับผมตอนนี้ก็จะเป็นเรือไฟนะครับเป็นพระธาตุเรณูนครนะครับ เป็น พระธาตุของคนเรือวันพุธนะครับ ก็ตามด้วยพระธาตุขนาดไกลด้วย เป็นหลักนะครับ พระธาตุสีคูณนะครับ พระธาตุประจำ วันเกิดนะครับ